สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา ทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั่วประเทศขึ้นเป็นครั้งแรก โดยกำหนดให้วันที่ 20 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้ง ซึ่งเราก็อยากจะให้ทุกๆท่านเข้าใจความสำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้กันก่อน เพื่อที่จะได้รู้บทบาทและหน้าที่ของบุคคลที่ท่านจะเลือกเข้ามาทำหน้าที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีความเกี่ยวพันและสำคัญกับชีวิตของคนในท้องถิ่นมากที่สุด องค์การบริหารส่วนจังหวัดเปรียบเสมือนหัวหน้าห้องที่คอยดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับเพื่อนนักเรียนในห้อง ทั้งความใกล้ชิดและสนิทสนมของคนในพื้นที่ ย่อมทำให้การบริการสาธารณะด้านต่างๆ ตรงกับความต้องการของคนในท้องถิ่นนั้นได้อย่างแท้จริง โดยแบ่งเป็น 5 ข้อควรรู้เพื่อเข้าใจได้ดังนี้ 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ.เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ มีจังหวัดละ1แห่งทั่วประเทศ ยกเว้นกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ที่รับผิดชอบครอบคลุมอาณาเขตของทั้งจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีโครงสร้างการบริหารประกอบด้วย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร และมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ มีอำนาจพิจารณาออกกฎระเบียบต่างๆ และพิจารณาการจัดสรรงบประมาณ 2. การได้มาซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นมาจากเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน โดยที่การเลือกนายกจะใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดใช้อำเภอเป็นเขตเลือกตั้ง โดยแต่ละจังหวัดจะมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนเท่าใดขึ้นอยู่กับจำนวนราษฎรในจังหวัดนั้น โดยนำมาถัวเฉลี่ยแล้วแบ่งเขตเลือกตั้งภายในอำเภอนั้นๆ เช่น 2.1 จำนวนราษฎรไม่เกิน 500,000 คน ต่อจำนวนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 24 คน 2.2 เกิน 500,000 คน แต่ไม่เกิน 1 ล้านคน ต่อจำนวนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 30 คน 2.3 เกิน 1 ล้านคน แต่ไม่เกิน 1.5 ล้านคน ต่อจำนวนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 36 คน 2.4 เกิน 1.5 ล้านคน แต่ไม่เกิน 2 ล้านคน ต่อจำนวนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 42 คน 2.5 เกิน 2 ล้านคนขึ้นไป ต่อจำนวนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 48 คน นอกจากนี้ ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ไม่จำเป็นต้องมีสังกัดพรรคการเมือง เหมือนกับการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้สมัครสามารถลงเลือกตั้งได้อย่างอิสระ รวมถึงตัวผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเอง ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสังกัดของผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอีกเช่นเดียวกัน 3. ภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัด คือ การจัดทำบริการสาธารณะให้กับคนในท้องถิ่น เริ่มตั้งแต่การดูแลถนน เส้นทางคมนาคมต่างๆ สาธารณูปโภค ทั้งการประปา ไฟฟ้า ไปจนถึงการสนับสนุนด้านการศึกษาและบำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งมีหน้าที่จัดเก็บภาษีเพื่อเป็นรายได้ 4. รายได้หลักขององค์การบริหารส่วนจังหวัด มาจากการเก็บภาษีต่างๆ ในจังหวัด เช่น ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีป้าย เป็นต้น รวมถึงเงินอุดหนุนที่ได้รับจากรัฐบาลในทุกปีงบประมาณ โดยงบประมาณดังกล่าวจะต้องถูกนำมาจัดสรรเพื่อนำไปพัฒนาจังหวัดในด้านต่างๆ อย่างเท่าเทียมกัน 5. นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้ง และจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 2 วาระไม่ได้ ในส่วนของสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็มีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้งเช่นเดียวกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทบาท หน้าที่ และความสำคัญขององค์การบริหารส่วนจังหวัด แต่อย่างไรก็ดี ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็ต้องมีการเตรียมพร้อมในการเข้าใช้สิทธิ์เลือกตั้งเช่นกัน เราจึงรวบรวมสิ่งที่ควรรู้ และขั้นตอนการไปเลือกตั้งมาให้ทุกคนได้เตรียมกันก่อนล่วงหน้า ดังนี้ 1. คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ต้องมีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี ในวันเลือกตั้งและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในเขตเลือกตั้งมาแล้ว เป็นเวลาติดต่อไม่น้อยกว่า 1 ปี 2. หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้ง บัตรประชาชน บัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้ หรือบัตรหลักฐานอื่นของทางราชการ หรือหน่วยงานรัฐออกให้ ที่มีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชน เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่รัฐ ใบขับขี่ หรือหนังสือเดินทาง 3. การตรวจสอบรายชื่อตนเองก่อนวันเลือกตั้ง สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วัน ที่ศาลากลางจังหวัด หรือที่ว่าการอำเภอ องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เลือกตั้ง หรือบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้ง หรือสามารถตรวจรายชื่อจากเอกสารที่แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่ส่งมายังเจ้าบ้าน ได้ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 15 วัน หากตรวจสอบแล้ว พบว่าตนเองไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ให้ยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น เพื่อขอเพิ่มชื่อก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วัน 4. ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้ง 4.1 ตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าหน่วยเลือกตั้ง 4.2 แสดงหลักฐาน เช่น บัตรประชาชน ใบขับขี่ ต่อกรรมการการเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้ง พร้อมลงลายมือ ชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือ ในบัญชีรายชื่อ และต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง 4.3 รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ แบ่งเป็นสำหรับเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 ใบ และเลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอีก 1 ใบ 4.4 เข้าคูหาลงคะแนน ทำเครื่องหมายกากบาท ลงในช่องทำเครื่องหมาย 4.5 นำบัตรเลือกตั้งทั้ง2ใบที่พับเรียบร้อยแล้ว หย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง เท่านี้ทุกๆท่านก็พร้อมและมีความเข้าใจที่จะไปเลือกตั้งกันแล้วใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยไม่ได้มีการเลือกตั้งมานาน การเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดในครั้งนี้ จึงมีความสำคัญและย่อมสร้างความตื่นตัวให้กับประชาชนทั่วประเทศไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านไปใช้สิทธิ์ของท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ iLaw กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ